สวัสดีครับวันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นสายส่งนะครับ single phase นะครับ แต่ว่า ในกลุ่มสายเนี่ยนะครับมีมีเพิ่มเป็น สาม เส้นนะครับ ก็คือมีกลุ่มสมีกลุ่มสายอยู่ สอง กลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มสายสาย X นะครับ แล้วก็กลุ่มสายสาย Y นะครับ กลุ่มสายสาย X นะครับ มีสายอยู่ สาม เส้นก็คือ A B แล้วก็ C นะครับ ระยะห่างระยะห่าง นะครับของกลุ่มสาย X นะครับก็คือสาย A กับ B ห่างกัน หก เมตรนะครับ แล้วก็ B กับ C ห่างกัน หก เมตรนะครับ ส่วนกลุ่มสาย Y นะครับ กลุ่มสาย Y มีสายแค่ สอง เส้นนะครับ ก็คือสาย D กับสาย E นะครับ ระยะห่างนะครับของทั้ง สอง กลุ่มนะครับ ก็คือระยะห่างจาก A ไปหา D ตรงนี้ก็คือ เก้า เมตรนะครับ ส่วนค่าความโตของตัวนำนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นกลุ่มสายไซส์ X เนี่ยนะครับ รัศมีจะเป็น ศูนย์จุดสองห้า เซนติเมตรนะครับ ส่วนสายไซส์ Y นะครับ ก็ใหญ่ใหญ่กว่านะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะครับ จากโจทย์นะครับ ต้องการหาค่า inductance นะครับ ก็คือค่า L นั่นเองนะครับ ในตัวค่า L นะครับ ก็จะแยกออกเป็น แอล เอ็กซ์ นะครับ แอล เอ็กซ์ ก็คือหาของกลุ่มสาย X นะครับ แอล เอ็กซ์ หาของกลุ่มสาย X แล้วก็ แอล วาย นะครับ หาของกลุ่มสาย Y นะครับ แล้วก็ค่า แอล ที นะครับ ของทั้งระบบก็คือเอา แอล เอ็กซ์ กับ แอล วาย มาบวกกันนั่นเองนะครับ เราเริ่มทำเลยนะครับ ก็ เราเริ่มจากกลุ่มสาย X ก่อนนะครับ กลุ่มสาย X ก่อนนะครับ กลุ่มสาย X ก็คือชุดนี้นะครับ A B C เพราะฉะนั้นกลุ่มสาย Y เราไม่สนใจนะครับ โอเค กลุ่มสาย X ที่จะเริ่มหาก็คือ ดี เอส ก่อน ดี เอส นะครับ ดี เอส S ก็คือเซลล์นะครับ ก็คือภายใน เพราะฉะนั้นเราจะสนใจเฉพาะ สายภายในตรงนี้นะครับ ของกลุ่ม X นะครับ การหาค่ากลุ่มสายภายในนะครับ ก็ จำเป็นจะต้องมองทีละเส้นนะครับ มองทีละเส้น โดยที่ให้ใส่ค่าระยะห่างภายในเฉลี่ยของตัวมันเองด้วยนะครับ ก็คือ อ ถ้าเรา อยู่ที่ A นะครับ อยู่ที่ A ก็ต้องก็ต้องคิดค่าระยะ ระยะห่างภายในของสาย A ด้วย นะครับ ทีนี้สูตรเป็นยังไงนะครับ สูตรก็จะเป็นรากที่นะครับ รากที่จริงๆแล้วตรงนี้ก็คือ n ยกกำลังสองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ n n ยกกำลังสองนะครับ n คืออะไรนะครับ n ก็คือจำนวนสายนะครับ เพราะฉะนั้นมีสายในกลุ่ม x อยู่สามเส้นนะคือ A B C นะครับ ฉะนั้น n ตัวนี้ก็คือสามนะครับ ก็จะกลายเป็นสามยกกำลังสองตามนี้นะครับอ่ะ ต่อไปเราก็ตั้งสูตรนะครับ พอเราอยู่ที่ A ปุ๊บอ่ะก็ต้องมีระยะของมันเองก็คือ ดี เอ เอ ใช่ไหมครับอ่ะทีนี้สายอื่นที่นอกจาก A ในกลุ่มของมันของมันก็จะมี B ใช่ไหมครับ แล้วก็ C ถูกไหมครับ อ่านั้นก็ใส่ระยะห่างระหว่าง A กับ B ด้วยใช่ไหมก็จะเป็น ดี เอ บี แล้วก็ อะไรครับ ดี เอ ซี อันนี้คือยืนอยู่ที่ A ใช่ไหมครับอ่า ต่อไปยืนอยู่ที่ B ใช่ไหมครับ ยืนที่ B ก็จะเป็น ดี บี บี นะครับ สายอื่นก็จะเป็น ดี บี เอ นะครับ แล้วก็ ดี บี ซี นะครับ ดี เอ บี ซี ต่อไป ไปยืนอยู่ที่สาย C ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น ดี ซี ซี นะครับ แล้วก็ ดี ซี เอ นะครับ แล้วก็ ดี ซี บี นะครับ ตัวนี้ เราก็ได้ตัวแปรครบแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็คือ เราก็ต้องมาดูว่า ระยะนะครับ ระยะเป็นอย่างไรของของตัวแปรแต่ละตัวนะครับ ก็คือ เริ่มที่ ระยะห่างภายในของสายก่อนนะครับ ระยะห่างภายในเฉลี่ยสายก็จะเป็น ดี เอ เอ นะครับ ดี บี บี ดี ซี ซี ใช่ไหมครับ สามตัวนี้มันเท่ากันเนาะ เท่ากันเพราะว่าสายมันโตเท่ากันนะครับ สูตรของมันก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดแปดแปด คูณด้วยรัศมีก็คือ R นะครับ ฉะนั้นรัศมีของสายกลุ่ม X เนี่ย โจทย์บอกมาเป็น ศูนย์จุดสองห้า เซนติเมตรใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุด เจ็ดเจ็ด แปดแปด คูณ ศูนย์จุดสองห้า เซนติเมตร ก็คือ สิบ ยกกำลัง ลบสองนะครับ นักศึกษากดเครื่องคิดเลขก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขของสามตัวนี้นะครับ ต่อไปก็คือ ดี เอ บี ใช่ไหมครับ ดี เอ บี ระยะห่างของสาย A กับ B ตรงนี้ก็คือ หก ใช่ไหมครับ ใส่ หก ไป นะครับ ดี เอ บี ต่อไป ดี เอ ซี A กับ C A อยู่นี่นะครับ C อยู่นี่ นะ เพราะฉะนั้นก็จะระยะห่างก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็น หก บวกกับ หก ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น สิบสอง นะครับ สิบสอง ต่อไป ดี บี เอ นะ B B ไปหา A B ไปหา A ก็ต้องเท่ากับ A ไปหา B ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะไม่เขียนเพิ่มนะครับ อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ก็คือไปรวมเลยนะครับ ก็จะเป็นใส่ตรงนี้นะครับ D B A ก็คือ หก ถูกไหมครับ หก อ่ะ ต่อไป D B C B ไป C ก็คือ หก เหมือนกันใช่ไหมครับ ก็ใส่ตรงนี้ ต่อไป D C A C ไปหา A ก็คือ สิบสอง ใช่ไหมฮะก็มาใส่ตรงนี้นะครับ D C B นะครับ C ไปหา B ก็ หก เหมือนกันนะครับก็มาใส่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าตัวเลขนะครับนะได้ค่าได้ค่าตัวเลขครบแล้วนะครับเราก็มาแทนลงในสมการนะครับแทนลงในสมการ ทีนี้เวลาแทนตัวเลขเราก็ดูดูด้วยว่า ตัวเลขนั้นนะมันมีตัวแปรอยู่กี่ตัวนะครับ อย่างเช่น ตัวเลขนี้นะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เก้าสี่เจ็ด เนี่ยมันมีมันแทนทั้งสามตัวนี้ใช่ไหมครับมันก็คือ ตัวนี้ยกกำลังสามนั่นเองเห็นไหมครับหกยกกำลังสามนั่นเอง ส่วนเลขหกนะครับเลขหกก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะกลายเป็นหกยกกำลังสี่ เลขสิบสองก็มีสองตัวใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นสิบสองยกกำลังสองนะครับก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสี่แปดหนึ่ง นะครับสำหรับ ดี เอส เอ็กซ์ นะครับ ดี เอส เอ็กซ์ นะครับระยะห่างภายในของกลุ่มสาย X นะครับ อันนี้ถ้าสงสัยเรื่องการกดเครื่องคิดเลขนะครับให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่หนึ่งนะครับเรื่องการกดเครื่องคิดเลข โอเคได้ ดี เอส เอ็กซ์ แล้วนะครับต่อไปก็คือ ดี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ดี เอ็ม เอ็กซ์ ตัว D ดี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยก็คือคราวนี้มองข้างนอกแล้วนะครับมองข้างนอกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ระยะห่างของข้างนอกนะครับ ข้างนอกตอนนี้ ดี เอ็ม เอ็กซ์ ใช่ไหมครับเราอยู่ที่กลุ่ม X แล้วก็มองว่าสายข้างนอกมีผลยังไงกับกลุ่ม X บ้างนะครับ จริงๆแล้วสูตรของมันก็คือรากที่ m คูณ n นะ m คูณ n นะครับ m คูณ n m คือจำนวนสายกลุ่มสาย x ก็คือสามถูกไหมครับสาม แล้วก็ n คือจำนวนสายของกลุ่ม y ก็คือสองใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นสามคูณสองโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ สูตรนะครับสูตรในกลุ่ม x ก็จะมีสายสามเส้นแล้วก็มองว่าข้างนอกมีผลยังไงกับสายสามเส้นนี้ก็เหมือน เริ่มต้นที่ยืนที่ A ใช่ไหมครับยืนที่ A แต่คราวนี้มองข้างนอกเนี่ยมองข้างนอกเข้าไปก็มีก็จะมี D กับ E ใช่ไหมครับ D กับ E อ่ะ ฉะนั้นสูตรก็จะเป็น D A D A D นะครับ D A E นะครับ D A E ตรงนี้ โอเคไหมครับ ก็หมดแล้วที่ที่ x สำหรับของนอกนะครับ ต่อไปก็ไป ที่ B นะครับที่ B ที่ B ก็ข้างนอกนี่ข้างนอกนะครับ ก็จะเป็น D B D B D D B E นะครับ B E นะครับ ต่อไป C นะครับ C นี่ก็จะเป็น ข้างนอกก็จะเป็น D กับ E นะครับก็จะเป็น D C D นะครับ D C E โอเคไหมครับ นี่ก็จะเป็นของ D M X ต่อไปก็หาค่าตัวแปรลงไปนะครับเริ่มที่ D A D ใช่ไหมครับ D A D A กับ D ห่างกันเท่าไหร่ A อยู่นี่ใช่ไหมครับ A อยู่นี่ D อยู่นี่นะครับห่างกันเก้าใช่ไหมครับก็ใส่เก้าไปนะครับ ต่อไป D A E นะครับ A กับ E A อยู่นี่ E อยู่นี่ นะครับพอมันเป็นเส้นแนวทะแยงแล้วเนี่ยนักศึกษาก็ แก้ปัญหาเหมือนข้อที่แล้วนะครับก็คือถ้าเป็นเส้นทะแยงเนี่ยเราก็ลากเส้นให้มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับลากเส้นมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าด้านนี้เรารู้ว่าตรงนี้เป็นเก้าใช่ไหมครับตรงนี้คือเก้า ส่วนด้านนี้เท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับหกถูกไหมครับเนี่ย D กับ E จะเท่ากับ A ไป B ก็คือหก หก นะฉะนั้นเมื่อเรารู้ด้านประกอบมุมฉากแล้วนะครับก็คือเก้ากับ หกใช่ไหมครับก็มาเข้าสูตรนี้นะครับก็จะได้เป็น square root นะครับ เก้ายกกำลังสองนะครับบวกกับหกยกกำลังสอง นะครับ อันนี้ก็คือจะได้เป็น สิบจุดแปดหนึ่งเจ็ด นะครับก็จะเป็นค่าของ A E A E โอเคนะครับ A E ต่อไป B D ครับ B ไปหา D นะครับ สำหรับ B ไปหา D นะครับ B D ตรงนี้ใช่ไหมครับ B ไปหา D เป็นแนวทะแยงอยู่แล้วใช่ไหมครับพอเป็นแนวทะแยงปุ๊บนักศึกษาก็ทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็ลากมาทางด้านนี้ เห็นไหมครับด้านนี้ จะเห็นว่าคุ้นๆไหมครับสามเหลี่ยมรูปนี้ มันก็คือสามเหลี่ยมรูปเมื่อกี้ครับแค่กลับด้านกัน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นระยะห่างของ B ไปหา D มันก็ต้องเท่ากับระยะห่างของ A ไปหา E นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น บี ดี ก็เลยเท่าเดิม ที่ตรงนี้นะครับก็คือ สิบจุดแปดหนึ่งเจ็ด ต่อไป B ไปหา E ครับ B B E B อยู่นี่ E อยู่นี่ใช่ไหมครับ เป็นแนวตรงนะครับเพราะฉะนั้นแนวตรงก็คือเก้านั่นเองนะครับ B E อยู่นี่ B E นะครับ C ไปหา D นะครับ C ไปหา D C ไปหา D อันนี้ C ใช่ไหมครับ C อันนี้ D ใช่ไหมครับอ่า ฉะนั้น ทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็ต้องลากมาแนวนี้ ไปทางนี้ นะครับ ฉากอยู่นี่ ฉะนั้นด้านนี้คือเท่าไหร่ครับด้านนี้ก็คือเก้า นะครับส่วนด้านนี้ก็คือนี่บวกกันใช่ไหมครับเป็นสิบสอง ก็จะกลายเป็นอะไรครับ square root สิบสองยกกำลังสองบวกเก้ายกกำลังสองก็คือสิบห้านะครับอันนี้ก็คือ ซี ดี นะครับ ซี ดี แล้วก็ C ไป E นะครับ C ไป E อ่ะเอาใหม่ครับ C ไป E C ไป E ตรงนี้ C ไป E ก็ทำเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับตรงนี้ก็เก้าถูกไหมครับเก้า ตรงนี้ก็หก นะครับ ซึ่งมันก็จะเท่ากับ สามเหลี่ยม ที่เคยทำไปแล้วอย่างนี้ เหมือนกันใช่ไหมครับก็เลยเอาอะไรครับเอา ซี อี เนี่ยนะมาใส่ตรงนี้ นะครับ ซี อี มาใส่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่า ดี เอ็ม เอ็กซ์ เท่ากับสามคูณสองก็ได้รากที่หกนะครับ เก้ามีกี่ครั้งครับสองครั้ง นะครับ ก็คือเก้าคูณเก้าหรือนักศึกษาจะเขียนเป็น เก้ายกกำลังสองก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับ ต่อไป สิบจุดแปดหนึ่งเจ็ด มีกี่ครั้งก็คือสามครั้งใช่ไหมครับเนี่ยคูณกันสามครั้ง หรือจะเขียนเป็น สิบจุดแปดหนึ่งเจ็ด ยกกำลังสามก็ได้นะครับ แล้วก็สิบห้านี่มีหนึ่งครั้งก็คือ ซี ดี นะครับตัวนี้นะ ก็ ถอดรากกดตรงนี้ครับถอดรากที่หกจะได้ สิบจุดเจ็ดสี่สาม นะครับ อ่าเราก็จะได้ ดี เอ็ม เอ็กซ์ เป็น สิบจุดเจ็ดสี่สาม เมื่อได้ทั้ง ดี เอ็ม เอ่อ ดี เอส เอ็กซ์ นะครับ ดี เอส เอ็กซ์ แล้วนะครับแล้วก็ ดี เอ็ม เอ็กซ์ แล้วนักศึกษาก็มาเข้าสูตรนี้ใช่ไหมครับ อ่า L มีค่าเท่ากับสองคูณสิบยกกำลังลบเจ็ด ln ดี เอ็ม ใช่ไหมข้างบนจะเป็น ดี เอ็ม นะ ดี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับหาร อะไรครับ ดี เอส เอ็กซ์ อ่ะ <coughs> นะครับ ดี เอ็ม เอ็กซ์ ก็แทนด้วย สิบจุดเจ็ดสี่สาม ที่หารเมื่อสักครู่นี้นะครับส่วน ดี เอส เอ็กซ์ ก็แทนด้วย ศูนย์จุดสี่แปดหนึ่ง นะครับ ทีนี้เพื่อให้เกิดความสะดวกเนี่ยนะครับตรงตรงสิบยกกำลังลบเจ็ดเนี่ย นักศึกษายกไปใส่ไว้เป็นคำตอบไว้ก่อนเลยนะครับจะได้ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขเสียเวลานะครับ นี่นะฮะฉะนั้นนักศึกษาก็กดแค่ อะไรครับ กดแค่ ln นะ ln วงเล็บเปิด สิบจุดเจ็ดสี่สาม หาร ศูนย์จุดสี่แปดหนึ่ง วงเล็บปิด แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เท่ากับ พอได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็เอาคำตอบตรงนี้คูณแค่เลขสองพอนะครับ คูณแค่เลขสอง ได้เท่าไหร่มันก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ หกจุดสองหนึ่งสอง นะครับ ส่วน สิบ ยกกำลังลบเจ็ดเนี่ยนะครับ เรายกมาไว้แล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมครับ ก็คือชุดนี้ดังนั้นคำตอบนะครับคำตอบของข้อนี้นะครับก็คือ L x มีค่าเท่ากับ หกจุดสองหนึ่งสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบเจ็ดนะครับ หน่วยเป็นเฮนรี่ต่อเมตรนะครับเฮนรี่ต่อเมตรนะครับตัวนี้อยู่ในชีตนักศึกษาด้วยนะครับ นักศึกษาก็สามารถดูในชีตเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าอาจารย์จะอธิบายแบบละเอียดกว่าในชีตนิดนึงก็คือมีรูปประกอบทุกครั้งนะครับ มีรูปประกอบทุกครั้งนะก็สำหรับค่า L Y นะครับ ค่า L Y แล้วก็จะมาหากันสัปดาห์หน้านะครับ แต่ถ้านักศึกษาเข้าใจแล้วเนี่ย ค่า L Y มันก็เหมือนกับ L X นั่นแหละนะครับ สามารถที่จะทำความเข้าใจล่วงหน้าได้เลยนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ